อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับหุ้น ONEE ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นหุ้นของบริษัทผู้ผลิตคอนเทนต์นะครับที่คนไทยเราคุ้นเคยกันดีจะมีการเข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์เป็นวันแรกกันเลยทีเดียวนะครับหลายท่านก็อยากจะรู้ว่าธุรกิจที่ผ่านมาเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่แผนการข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไรความแตกต่างระหว่าง ONEE กับผู้ผลิตคอนเทนต์อื่นๆนั้นเป็นอย่างไรวันนี้อยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท The One Enterprise จำกัดมหาชนหรือว่า ONEE คุณถกลเกียรติวีรวรรณครับ
สวัสดีครับ
คุณบอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณบอยคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะวันนี้มาอัปเดตกับทางแฟนๆ
อืม
Morning Wealth นะคะเข้าใจว่า ONEE เนี่ยยอดจองเนี่ยเยอะมากนะคะ
ครับผม
อืม
เกินกว่าโอ้โห volume IPO ไปเยอะพอสมควรเลยคิดว่าจุดเด่นสำคัญเลยของเราในกลุ่มธุรกิจสื่อนะคะแล้วก็ความบันเทิงเมื่อเทียบกับรายอื่นคืออะไรคะ
ครับผมว่าจริงๆเป็นเพราะว่าเราเป็น holding company ที่ มีทำคอนเทนต์ให้สำหรับหลากหลาย target group นะครับคือต้องบอกว่าทุกวันนี้
อืม
entertainment content ไม่เหมือนไม่เหมือน สิบยี่สิบ ปีที่แล้ว
อืม
เพราะว่าเพราะว่าแต่ละคอนเทนต์เนี่ยมันจะมี target group ที่ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเอ่อเมื่อก่อนคนอาจจะดูอะไรคล้ายๆกันแล้วอะไรที่ดังตรงนี้ก็แปลว่าโอ้ดังกันทั้งทั้งทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่สมัยนี้อะไรที่ที่ที่ดังในกลุ่มกลุ่มนึง
อืม
อีกกลุ่มนึงอาจจะไม่รู้จักเลยก็ได้
อืม
นะฮะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคนมีความ
อืม
personalize มากขึ้นก็เทียบจากจอโทรศัพท์ของทุกคนไม่มีไม่มีใครเหมือนกันนึกออกไหมทุกคนมีความมีการเลือกที่จะดูมากขึ้นนี่จุดเด่นของเราที่แตกต่างก็คือเราเรารวมผู้ผลิตชั้นนำของแต่ละ
ค่ะ
target group เนี่ยเอาไว้ด้วยกัน
อือฮึ
เนี่ยครับแล้วเราก็เลยแล้วแล้วเราก็สามารถ ผลิตคอนเทนต์ไปถึงหลากหลาย target group ได้มากได้มากกว่าที่อื่นแล้วก็ไปได้ในหลากหลายช่องทางการออกอากาศด้วยไม่ใช่ไม่ใช่แค่ทีวีอย่างเดียวคือคืออยู่ที่ว่า
ค่ะ
target group นั้นๆเขาเขาเขาดูอะไรเขาดูจากไหนเนี่ยเราเราก็ไป
อืม
on ให้มันให้มันถูกที่อะครับ
อืม
ค่ะ
คุณคุณบอยครับทีนี้ในแง่ของนักลงทุนแน่นอนนะครับเขาจะมองว่าเอ๊ะเขาลงทุนไปแล้วเนี่ยในอนาคตแสดงว่าเราต้องมีเป้าหมายนอกเหนือไปจากนี้เราต้องมีกลยุทธ์ในการเข้าถึงเป้าหมายใหม่ๆของเราอยากให้คุณบอยเล่าตรงนี้นิดนึงครับว่ายุทธศาสตร์และเป้าหมายของเราในอีกสักสามปีข้างหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อผมผม ผมเท่าเท่าเท่าที่เราเรามองการอยู่นะครับแน่นอนครับโอเคเราเรามีเรามีช่องทีวีด้วยนะฮะเรียกว่าด้วยแล้วกันเพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับโอเคก็เป็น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 ส่วนหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันเพราะนั้นโอเคเราก็อยากจะทำให้ให้ทีวีของเรามันมันมัน
อืม
stable ด้วยนะฮะมันมันมันไม่ได้ตกลงพรวดพราดไปไปกว่านี้หรอกมันมันตกลงไปแล้วนะจากจากเมื่อก่อนใช่ไหมครับเอ่อเพราะนั้นทำยังไงให้ให้มันให้มัน
อืม
maintain ให้มันให้มัน stable นะครับในขณะเดียวกันเราก็ต้องเอ่อไปถึงที่ใหม่ๆที่เราที่เราเริ่มไปแล้วแหละนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
พวก โอ ที ที แพลตฟอร์มก็ดีเอ่อเอ่อออนไลน์ต่างๆนะครับ โอ ที ที นี่หมายถึง ไม่ใช่แค่ตรงพันธมิตร แต่ว่าเราก็คงจะต้องมีของเราเองด้วยนะครับอันที่อันที่อันที่สองคือต่างประเทศ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คอนเทนต์ของเราอ่ะคอนเทนต์ของเราก็ก็สามารถไปไปได้ คนดูที่ต่างประเทศ มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับอย่างอย่างเช่นตัวซีรีส์เด็กใหม่นะครับนาโนเด็กใหม่หรือว่า Girl from Nowhere ใน
อืม
Netflix นี่ก็ได้รับความนิยม ถล่มทลายมากๆ หรือว่า
ค่ะ
ซีรีส์วายที่ที่ ในส่วนของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่ที่ผลิต แล้วก็ไปได้ target group ที่ มากมายในในเอเชียนะครับไปถึงหรือไปถึง ลาตินอเมริกาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะนั้นมันมันมีมันเห็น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 เชื้ออยู่แล้วว่าคอนเทนต์เราเนี่ย travel นะครับเพราะนั้นเราเราก็เลยอยากที่จะทำให้คอนเทนต์เราเนี่ย
อืม
กว้างกว้างกว้างมากขึ้นครับ
ค่ะ คุณบอยคะไม่แน่ใจพอฉายภาพให้เห็นได้ไหมคะว่าตอนนี้รายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ ONEE ของ ของ Holding เราเนี่ยนะคะ
อืม
มันเป็นส่วนไหนมากน้อยแค่ไหน เพราะหลายคนอาจจะไปติดภาพไว้พูดถึงวันคิดถึงทีวีเพียงอย่างเดียวแต่ในความเป็นจริง proportion ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
คือคือตอนนี้ถ้าเกิดพูดถึงนะครับใน proportion ของรายได้นะครับห้าสิบกว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นมาจากทีวีนะครับ
อืม อือฮึ
เอ่อแล้วก็เอ่อที่นอกจากนั้นก็จะมาจากออนไลน์บ้าง โอ ที ทีแพลตฟอร์มบ้างต่างประเทศบ้างนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าเอ่อ เราเชื่อว่าอีกสามปีถึงห้าปีเนี่ยรายได้จากทีวี proportion คงจะน้อยลง นะครับคงจะน้อยลงอาจจะถึงประมาณสิบต้นๆนะฮะแล้วก็แต่แต่แต่ตัวเลขผมว่าไม่ได้ลดลงนะผมว่า
อืม
อา
ตัวเลขตัว absolute number ไม่ได้ลดลงนะครับอาจจะอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปเพราะว่าเราเราเรายังมีเรายังมีพื้นที่ในในช่องทีวีของเราให้ให้ให้มันให้ทำให้ให้มันโตขึ้นได้นะครับแต่ว่า proportion เนี่ยมันมันมันจะลดลงแน่นอนแหละผมว่ามันจะไปตามเอ่อ เอ่อ adex ของของประเทศไทยนะครับทุกวันนี้
ค่ะ
adex ของไทยทีวีก็ยังก็ยังก็ยังเนี่ยห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าอีก
อืม
สามถึงห้า ปีพอมัน proportion มันลดลงนะครับแต่ว่า absolute numbers ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลดลงหรอกนะแต่อย่างอื่นมันจะเพิ่มขึ้นก็คือตรงตรงพวกออนไลน์ต่างๆมันจะเพิ่มขึ้นต่างประเทศก็จะเพิ่มขึ้นครับ
ครับคุณบอยครับทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าการที่เราเข้าไประดมทุนในตลาดทรัพย์เป็นหุ้นตัวหนึ่งแต่ว่าเราคงจะไม่ได้เป็นบริษัทสื่อหรือผู้ผลิตคอนเทนต์รายเดียวคงจะต้องมีหุ้นตัวอื่นๆด้วยนักลงทุนเขาตั้งคำถามว่าระดมทุนในครั้งนี้ สี่พัน กว่าล้านแล้วเนี่ยจะทำให้เราโดดเด่นมีความแตกต่างไปจากหุ้นอื่นๆนะครับใน segment หรือว่าในกลุ่มเดียวกันเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อเอ่อ quality of content นะครับพอพอมันพอมันมีเงินเงินทุนเพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
quality of content มันมันจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าอย่าลืมว่าเอ่อเอ่อเวลาคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันได้ quality อ่ะมัน take time มันใช้เวลามันใช้เวลา
อืม
research มันใช้เวลาละเอียดความละเอียดละออกับกับกับหลายๆอย่างบางทีมันเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะฮะเล็กๆน้อยๆที่ที่ บางคนอาจจะมองข้าม แต่พอมันมารวมกันแล้วอ่ะโอ้โหมันใหญ่หลวงมากเลยอ่ะคือคือผมก็จะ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 เบื่อมากกับกับหลาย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 คอมเมนต์ที่บอกโอ๊ยทำไมดูเกาหลีเขาไปไหนต่อไหน
อือ ๆ ๆ
โอ้เงินเขาเท่าไหร่ล่ะต่อตอน
อือฮึ
อืม
ค่าผลิตเท่าไหร่แล้วของเราเท่าไหร่ก็เกินเราไปเป็นสิบเท่าแล้วมั้งอ่ะค่าผลิตของเขา
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมัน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 โอเค quality of content อันนี้ก็สำคัญก็ก็ก็สำคัญมากๆนะครับเอ่อแล้วแล้วแล้วก็เอ่อทุกทุกวันนี้ผมผมสิ่งสิ่งสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็
อืม
attract สามารถ attract เอ่อพวก international firm ต่างๆ
อืม ๆ ค่ะ
international production company ต่างๆ ที่ให้ความสนใจแล้วก็เอ้ยตอนนี้ก็มีการพูดคุยกันกันอยู่เอ่อสามสี่เจ้านะครับว่าอยากร่วมทำอะไรกับเราเอ่อมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทำให้คอนเทนต์ของเรานั้นนะไปเอ่อ
อืม
international มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยผมว่าผมว่าอันเนี้ยจะเราเราเราจะมีความเราจะมีความแตกต่างนะครับ
โอ้
ค่ะ ทีนี้พอเราแข่งกับต่างประเทศนะคะ เพราะว่าเราจะ Go Inter ด้วยเนี่ย อยากทราบว่าจุดแข็งของคอนเทนต์ไทย ในแง่ของ quality ที่คุณบอยบอกว่าเราจะชูเป็นจุดสำคัญเลยเนี่ย เมื่อเทียบกับ เอ่อ ประเทศอื่นที่เรารู้จักกันเนี่ย เกาหลีเองนะคะ หรือแม้แต่จีนหรือว่าญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จุดแข็งของเราในสายตาต่างชาติที่คุณบอยไปคุยมาเนี่ยคืออะไรอะคะ
อืม
คือคือการที่เราจะผมผมเชื่อมาตลอดว่าการที่เราจะทำการตลาดอะไรก็แล้วแต่ เราต้องมีความแตกต่างถูกไหมฮะถ้าเราไปเหมือนกับเขาเหมือนกับที่เขาทำทำกันอยู่เพื่ออะไรเขาเขาก็ดูเขาก็มีของเขาเอ่อที่อื่นดูไปแล้วนะครับเอ่อคอนเทนต์เรามีความแตกต่างอันหนึ่งที่ชัดเจนมากๆที่ประเทศอื่นไม่มี
อืม
นั่นก็คือความเป็นไทย และอย่าลืมว่าไทยเนี่ยโอ้โหเป็นที่ชื่นชมเป็นที่ชื่นชอบของชาวโลกนะครับ
อืม
ไม่งั้นเอ่อเอ่อการท่องเที่ยวของไทยก็คงไม่ไม่เจริญกันมาถึงขนาดนี้นะครับเอ่อพอพอความเป็นไทยมันคือ
อือฮึ
essence ของความเป็นไทยอะนะครับมันคือ essence ของความเป็นไทยที่ที่ที่ผมพูดตรงๆว่าขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะ
อืม
balance กันยังไงระหว่าง essence ของความเป็นไทยแล้ว storytelling แบบแบบ international อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าผมว่าตรงนี้มัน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 สามารถมันสามารถคือจริง ๆ ก็ต้องขอบคุณเกาหลีนะนะครับที่ที่ที่ทำให้เราเห็นนะว่าเฮ้ย
อืม
Parasite ก็ได้ไปได้ออสการ์โดยที่ไม่ได้เป็น best foreign film ด้วยเป็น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  best picture ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เห็นว่าตอนนี้พวก English speaking country ก็อ่าน subtitle กันเป็นแล้ว
อา
อืม
นะทำให้คอนเทนต์เราเราเอ่อเอ่อที่ที่มาจากประเทศอื่นที่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเนี่ยมัน travel ได้มากขึ้น แล้วถามหน่อยว่าเกาหลีเขาเขาใช้อะไรเป็นตัวเอ่อเป็นจุดขายของเขา
อืม
เขาก็ใช้ความเป็นเกาหลีป่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ใช้ความเป็นไทยเนี่ยเราเราเราจะไปเราจะเอาอะไรไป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 แข่งกับเขาอะครับนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีมันดีมากๆมันเรามีเรามีเรามีรากฐานที่ที่แข็งแรงมากๆเพราะฉะนั้น
อืม
essence ของความเป็นไทยนี้แหละผมเชื่อว่าเอ่อ travel ได้ครับ
โอ้โหอ่ะทีนี้มาอีกส่วนครับในเชิงของนักลงทุนครับคุณบอยครับครั้งนี้ระดมทุนมาแล้วประมาณ สี่พันสองร้อย กว่าล้านซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดเลยนะครับในการ IPO ในอุตสาหกรรมนี้เมื่อเราได้การระดมทุนนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งนี้จะติดเทอร์โบให้เราวิ่งได้เร็วกว่าเดิมอย่างไรและในมิติใดบ้างครับคุณบอยครับ
คือวิ่งได้เร็วกว่าเดิมอย่างไรเนี่ยโอเคแน่นอนในในเรื่องของของของเอ่อการการการผลิตนะครับเอ่อเอ่อที่เราจะมีการพูดคุยกับกับกับต่างต่างประเทศหรือ co-invest หรืออะไรต่างๆอันนี้อันนี้ก็อันหนึ่งนะครับแต่ว่าอันหนึ่งที่ที่ผมก็ต้อง cautious ด้วยนะฮะ
อืม
ผมอยากอยู่ยาว ผมคิดว่า long term เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับถ้ามันหวือหวาพูดปาดพูดปาดแล้ว
อ๋อ ครับ
เราเราเราขึ้นเร็วลงเร็วนะผม ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ผมผมผมอยาก ผมผมชอบอะไรที่มัน long term มากกว่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเอ่อเอ่อทำยังไงให้ grow แหละค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแต่ว่า long term ครับ
ค่ะ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของ long term เนี่ยนะคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้ค่ะ คู่แข่งในอุตสาหกรรมบันเทิงไม่ใช่ เอ่อ อุตสาหกรรมเดียวกันนะคะ ต้องยอมรับว่ามันมี
อืม
มันมี traction ที่ดึงดูดเราเยอะมากเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น streaming เองนะคะ gaming เอง แล้วว่า Metaverse มันว่าเองอีกส่วนหนึ่งก็เข้ามาดึงเวลาของเราไป
อืม
อะไรที่ดึงเวลาก็ดึงความ Entertainment ออกจาก เอ่อ คนที่อาจจะเป็นกลุ่ม target เรา คุณบอยมองว่าสิ่งเหล่านี้เองเราจะเข้าไป อยู่ในส่วนหนึ่งของชีวิตในไลฟ์สไตล์ของคนที่นอกเหนือจากความบันเทิงได้ ได้ในมิติที่กว้างขึ้นยังไงบ้างคะในอนาคต
ผมว่ามันก็คือ target ที่หลากหลายนั่นแหละครับ มันมันมันก็คือ
อืม
target ที่หลากหลายที่เราที่เราที่ที่ที่เราเราเราพูดกันตั้งตั้งตั้งแต่แรกนะครับคือต้องบอกว่าผมเป็น content creator
อืม
ที่
อืม
เอ่อมีช่องทีวีด้วย ไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นช่องทีวีที่มีทำคอนเทนต์ด้วย
ค่ะ
ต่างกันนะ อันนี้ต่างกันนะผมผม
คนละด้านเลย อา
ผมทำคอนเทนต์นะฮะแต่มีช่องทีวีด้วยและก็มี ช่องทางอื่นๆที่ออกอากาศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่า
อืม
อนาคตไม่ว่าไม่ว่าคนดูเขาจะดูคอนเทนต์จากไหนเอ่อผมเชื่อว่าจากจากจาก base ที่เรามีจากจากวิธีทำคอนเทนต์ที่เราจากโน้ตฮาวที่เรามีจากรากฐานที่เรามีเรา adapt ได้นะครับเพราะว่าต้องพูดตรงๆว่าเอ่อ ทีมทีมบุคลากรของเราตั้งแต่ผู้บริหารเลยนะครับโอเคถึงแม้ว่าเราจะเห็นหน้าหลายๆคนเนี่ยมาอยู่ในวงการมา ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับหลายๆคนอยู่
ค่ะ
ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับว่ามีประสบการณ์มากมายมีรากฐานในการเอ่อ storytelling มากมายเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันเราชอบทำงานกับคนใหม่ๆเราชอบทำงานกับคนใหม่เรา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 
อืม
เราจะผนึกกำลังยังไงกับกับกับคนรุ่นใหม่เพื่อให้ เราไปต่อได้ตลอดเวลาแล้วแล้ว เรียกว่าเอ่อเอ่อเรียกว่าเราฆ่าไม่ตายครับ หลายๆคนที่ที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ
อะฮะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้นะครับจากจากจากคอนเทนต์
ค่ะ
ต่างๆนะครับเอ่อผมแล้วซึ่งผมไม่ได้หมายถึงแค่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ผมหมายถึงถึง Change ก็ดี จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็ดี จี เอ็ม เอ็ม Studios ก็ดี จี เอ็ม เอ็ม Media ด้วยก็ดีนะครับ ตรงนี้จะเห็นได้เลยว่าเรามีความ เรามีเรามีความหลากหลายแล้วก็ เอ่อ adapt ไปเรื่อยๆกับกับกับเอ่อคนดูที่เปลี่ยนไปนะครับวัฏจักรของคนดูที่เปลี่ยนไป
ค่ะ
ครับคุณบอยครับท้ายที่สุดนี้อยากให้ฝากนิดเมื่อสักครู่ที่คุณบอยบอกว่าชอบอยู่ยาวๆคือ sustain ไปนานๆเป้าหมายที่บอกว่าอยู่ไปยาวๆแล้ว positioning ของตัวเราเพราะผมเชื่อว่านักลงทุนก็บอกว่าเราอยากเป็นนักลงทุนยาวๆเช่นเดียวกันเป้าหมายของเรา ultimate เลยที่สุดแล้วเราอยากจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
เราก็ยังอยากเป็น content creator ที่ที่ maintain แต่ละ target ได้อย่างดี แล้วก็เราก็ทำให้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 เติบโตในแต่ละ target เอ่อให้ให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับเอ่อ แน่นอน opportunity มี มีเยอะขึ้นนะครับ ทุกวันนี้ opportunity ผมว่า opportunity มีเยอะขึ้นในโลกนะครับโลกเล็กลงนะครับ เพราะนั้นเราก็อยากจะไปให้มันถึงตรงนั้นได้นะครับ ใน เอ่อ ในแล้วต่อไปในอนาคตถ้าเราก็อยากที่จะไปให้มันให้ให้มันให้มันเต็มใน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 ทุกๆ opportunity หรือถ้ามันมี opportunity ใหม่ๆนะครับ ที่เราสามารถไปได้ด้วยอ่าอันนั้นก็เป็นอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงด้วยที่เราก็อยากที่จะไป อย่างที่บอกครับ คนดูอยู่ตรงไหน คนดูไปตรงไหน เราเราเราไปหาเขาได้ครับ
อืม
ด้วยคอนเทนต์ของเราที่เราคิดว่าเอ่อเอ่อเรา
อือฮึ
travel ได้ครับ
อืม
อยากฝากอะไรสั้นๆถึงผู้ลงทุนไหมคะกำลังจะ IPO แล้วด้วย
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ หลายๆท่านก็น่าจะติดตามผลงานของพวกเรามามามาโดยตลอดนะครับ บางบางท่านก็ก็คงติดตามมาตั้งแต่เราเป็นบริษัท Exact จำกัดนะครับ ที่ผลิตละครโทรทัศน์เมื่อเริ่มเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วจนมาถึงวันนี้เราเป็น holding company ที่ที่ก็รวบรวมเอาผู้ผลิตชั้นนำมามาอยู่กับเราเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำได้หลากหลาย target ก็ก็ขอบคุณนะครับที่ ที่ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณนักลงทุนที่ที่ trust เราด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นกับเรา แล้วก็เราก็ อยากจะ โตไปด้วยกันครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันมี opportunity อีกมากมายที่เราจะทำให้คอนเทนต์ไทยนั้นมัน travel ได้ไกลกว่านี้ครับ
ฝากความหวังคุณบอยด้วยนะคะอยากให้แบบคอนเทนต์เราแบบไปสู้กับเกาหลีได้นะคะใช้ไทยเนสเนี่ยแหละนะคะ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์แบบไทยๆของเรานะฮะ
รอติดตาม
ไม่ไม่
ค่ะ
นะครับ
ไม่ต้องรอใครเนาะเราทำของเราเองดีกว่า
เราทำของเราเองเป็นเจ้าของคอนเทนต์เองนะครับนะ
ใช่ใช่ <chuckles> ขอบคุณมากค่ะคุณบอยคะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณบอยมากนะครับสำหรับเวลามาพูดคุยกับเรา
ครับผม
ขอบพระคุณ
สวัสดี
ครับผม
มากครับคุณบอยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณบอย ถกลเกียรติ วีรวรรณนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มของ ONEE นะคะ พรุ่งนี้จะ First Day Trade แล้วนะคะ จากราคา IPO แปดบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ทราบมาว่าโหนักทุนสถาบันจองซื้อเกินกว่า limit ไว้มากทีเดียวนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่สิ่งสำคัญเลยนะคะ คือเป็น Content Creator นะคะ ที่ตอนนี้มีสัดส่วนนะคะของแพลตฟอร์มทีวี ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ สาม ปีข้างหน้าก็คาดการณ์ว่าจะเหลือแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆเท่านั้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามมีหลาย target นะคะ แล้วก็มีหลายรูปแบบนะคะที่จะไปต่อยอดนะคะ โดยเฉพาะ quality of content แล้วก็ขายความเป็น Thainess ที่จะไปแข่งขันในตลาดต่างประเทศรวมถึงช่องทางออนไลน์ด้วยค่ะ พี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ